สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วก็ ระหว่างที่เอ่อรอเกม One Piece มันอัปเดตที่มีอะไรน่าสนใจ หรือว่าเราได้ร่วมกิจกรรมเราก็จะ เล่นเกมนี้ไปก่อน you know อืม ต่อไปเอาตัวอะไรดี อ่า อยากเล่น อ่า อ่าอืม อืม นี่ก็แล้วกัน Hunter x Hunter ตัวที่จะเล่นก็พระเอก เพราะว่าเขาคือพระเอก มา ดูซิ skill มีอะไรบ้างพ่อหนุ่มพระเอก อ่ะ เริ่ม เริ่มจากการต่อยตีธรรมดา อืมอืมอืม โอ้ เท่โชด อืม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  แล้วก็กดลงแล้วตี อืม ช้าอยู่นะเนี่ย เป็นการแบบ เหมือนแบบ ใช้ใช้แรงข้อมือ แล้วก็กดสอนบนแล้วก็ตี โอ้ท่านี้ก็ช้า ถ้าเกิดจะ ถ้าเกิดจะเอาไปสู้จริงๆต้องกะดีๆ ฮึบแรงขนาดไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ ก็ไม่ค่อยแรง ต่อไป ท่าของดาวกระจาย เออ ไอ้ปุ่มดาวกระจายนั่นแหละ ฮะ อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดอยู่ใกล้เกินไม่โดน ชึบ แล้วก็กดลงแล้วดาวกระจาย เป็นการปาหินใส่ อุ้ย ไกลขนาดไหน นี่ไกลอยู่ ไกลอยู่ โอเค ไกลพอสมควร กดขึ้น อาจจะ ไม่ได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าใช่ไหม แล้วท่านี้มีไว้ทับเพื่อ ต่อไปเป็นการกดเดินหน้าเข้าไปสะกิดแล้วก็ต่อย แล้วก็ดาวกระจายเข้าไปสะกิดแล้วก็ต่อยรัวๆ ต่อไปอันติ กดแบบชามาจา ฮะ งานนี้ ขอลองใหม่ โอ้โห เป็นท่าที่แบบชัมมาจ้าชัมมาจ้า ต่อไปกดลงแล้วอันติ นี่ เปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งร่างผมยาว โว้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 ตายเลย แต่ว่าเราก็เสีย เลือดเหมือนกัน อู้ แล้วท่านี้เกรียนมากเลยนะ คือแบบ คือแบบยังไงล่ะแบบ ดู เราเราไม่ต้องอยู่ใกล้ๆปั๊บ ดึงเขามาแล้วก็ ปื๊ด แตก เอ่อ ต่อไป กดขึ้นแล้วอันติ โอ้ เอาใหม่ ยามยิงยาว โอ้เป็นการปล่อยแบบ เหมือนพลังขึ้นเต่าอ่ะ อืม ค่อนข้างไกล ไป ไปลองเล่นกันเลย ดีกว่า สู้กับ เอ ไอ อ่า เอานี่ไป โอ้ ศัตรูคนแรกของเรา นารูโตะ คือ คือ ไม่นะ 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 ชุบ โว้โว้โว้ อู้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  คือ คือ เอาสิ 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 เออ เอาสิ ปล่อย ปล่อยพลัง ไม่เอา ไม่เอา ฮุบ กักขัง ป๊อป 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 อืม ยาว อืม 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 อู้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 โดนโดนโดน ถอยถอย ฮึบ กันกันกัน กันไว้ก่อนไอ้หนุ่ม เฮือ เอื้อเฮือเฮือกันไม่อยู่ กาแตกอู้ เฮือกาแตก เอาอีกแล้ว ไม่ได้ขยับเลย โดนอันตีแบบรัวๆ โอ้โหอู้อู้อู้ไม่ได้ขยับไม่ได้เล่นเลย ฉันรู้สึกโกรธแล้วนะ มา ฉันโกรธแล้ว เออ เออ นี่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  นี่แน่ บอกแล้วอย่าให้ฉันโกรธ มาสิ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  มาสิ กัน เฮือ อืม เอาอีกแล้ว กัน เฮือ เฮือ ไม่นะ ไม่นะโดนเล่นแล้ว ชุบ โอเค อืม เฮือเฮือเฮือ อืมอืม อืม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  อืมอืมอืม อืม กักขัง โอเค อืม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  อืม กัน เฮ้ยกัน อืมอืมอืมเอ้ยเอ้ยเอาสิเอาสิ เฮ้ย กักขัง เอ้ย เอ้ยเอาสิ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  เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ มาสิมาสิ มาสิมาสิเป็นยังไง แม่ รู้สึกลบล้างบาปที่เออ แพ้ในคลิปที่แล้วได้เลยแบบรู้สึกสุดยอดอะ รู้สึกตัวเองเก่งโชด มา นะต่อไปตัวอะไรนี่ น่าจะน่าจะน่าจะจากเรื่องนารูโตะ อ๋อตัวนี้เออจำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่ามีเนตรสีขาว อุ้ย อืม เฮือเฮือ อู้ เฮือ อืมอืมอืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อืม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  อืม เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบ เฮือเฮือเฮือ กักขัง อืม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  อืมอืมอืม ยาว อืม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  ยามยิงยาว อืมอืมอืม เฮือ โดนฝ่ามือพระยูไล อืมอืม ชุบ อืมอืมอืมหลังไหมหลังไหม อืมอืม เฮือ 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 อืมมามา ชุบ เฮ้ยโน กักขัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เราจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ เฮือ เฮือ เฮือโดนอัดมุม อืมอืมอืมมา มามา อืม เอาสิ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  ชนะได้เพราะท่าปล่อยปล่อยไฟอ่ะ เท่โชด Ultimate อุ้ย เฮือ กักขัง กักขังกักขัง กักขัง อู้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  มันเล่นเราละ อืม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  อืม อืมอืมเอาสิเอาสิเอาสิ ฉันน่ะไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา เฮือ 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 กักขัง เฮือ เฮือ เอาแล้วเอาแล้วมันเล่นเราแล้ว เฮือ เฮือ ไม่นะ อดทนไว้ อดทนไว้อืมตาเราแล้ว ตาเราแล้ว ตาเราแล้ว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  อืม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  อืม เฮือ เพนเพน เพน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  ฮุบฮุบฮุบ ฮุบเพน โดนกักขังแล้วใช่ไหมหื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 ม อืม เป็นยังไงชนะโดยที่ไม่ต้องใช้ ultimate ขั้นสูงสุดแต่ความจริงแล้วก็ใช้ไปแล้วแหละ แต่ก็แบบเกือบจะเออไม่รอดนะโอ้โหสับเปิด ultimate แบบ เบ่งกล้ามแล้วแบบอืมเบ่งกล้ามแล้วผมยาวอ่ะ โอ้ ตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรชื่อลินหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อุ้ย อู้อู้อู้ อืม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  อืมอืมอู้ เอาสิเอาสิเอาสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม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  อืม อืมอืมอืม อืม โอ้ กักขัง เอ้ย อืมอืม เฮือ อู้อู้ปิวไกลปิวไกล เฮือเอาสิเอาสิ เอา สิ อืมกักขัง โว้โว้โว้ อุ้ย เฮือ ชุบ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  ฮึบ ฮึบ ฮึบหนีหนีหนี เฮือ เฮือ กักขัง ชุบชุบ โอ้โหไม่รอด มันเก่งเกินไป คือมันมีท่าไอ้นี่อ่ะท่าเออ ทำให้ไม่โดนอะไรเลยอ่ะคือแบบ เกรียนมาก เนี่ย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  อืม เอาสิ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 ตาเราแล้วตาเราแล้ว อืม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 แยบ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  แยบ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  แยบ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  เอ้ยเอ้ยนักมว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 ย ฮึบฮึบ ว้าวต่อยจนตาย <laughs> โหด โหดเกินไปแล้ว ปิ้ว เอื้อเปิดมาอันติใส่เลย ชุบ อืม อืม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  อืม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  อืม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  แปลงร่าง จะไปไหนหือ หือจะไปไหน จะไปไหน โดนไปเป็นยังไงเองจะไปไหน โอ้ผมรู้สึกหล่อเท่มาก เสียดายก่อนไม่มีไอ้นี่เอออาวุธเบ็ดตกปลาเออ มันน่าจะมีนะ อีกสักตาไหมรู้สึกสนุกอ่ะมามามาอีกสักตา ฮะสู้กับตัวอะไรเนี่ย โอ้อยู่แสงอุสาด้วย เอาสิ เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิ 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 เอาสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอัดอัด อัดมุมอัดมุม เอื้อ อัดมุมอัดมุมเป็นยังไงอ่ะ แค่นี้ก็สู้ฉันไม่ได้งั้นเหรอ รู้สึกเกลียนเกลียน มาสิมาเลย เอาสิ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  อืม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  อืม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  กระตุกจิตกระชากใจอืมอืม อืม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 อ่ะอ่ะอ่ะให้โอกาสให้โอกาส ให้โอกาสให้โอกาสมาสิ ทำอะไรทำอะไร อู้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 มันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว มันเล่นเราแล้ว มันเล่นเราแล้วมันเล่นเราแล้วมันเล่นเราแล้ว เอาสิ อู้วู้ เท่ใช้ได้เลยนี่ ไม่เร็ว ฮึบฮึบฮึบ ไม่เร็ว กันกัน อืมอืมอืม อืม อืมเฮือ อืมอืมอืม อืม อืมอืม เอ้ย เฮือ เฮือ เยอะ สมดำเออผมดำแล้วทรงพลัง ผมดำแล้วผมยาวแล้วทรงพลัง เยอะจัดการมันเออ บัตรแห่งการบ้าคลั่ง ว้าว แม่ คลิปที่แล้วดูอ่อนไปเลยคลิปที่แล้วนี่แบบดูแบบ คลิปนี้กับคลิปที่แล้วแบบดูแบบมือใหม่เลย คลิปที่แล้วนี่เหมือนแบบมือใหม่หัดเล่นคลิปนี้มาเหมือนแบบโปรระดับสุดยอดขั้นเทพ เป็นไงชมตัวเองเก่งเก่ง <laughs> ชอบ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  ก็ เอ่อขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แม่คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรไปรุ้นเอาคลิปหน้า เข้าใจ